ค่ะ
สวยสวยฉ่ำตลอดเลยอ่ะหลายคนแบบชื่นชมอะไรอย่างงี้อย่างวันนี้ก็แบบมา
ค่ะ ค่ะ
เขาถามอยู่เดี๋ยวนะไปมอง
ก็
มาร่วมงานเอฟเฟกต์เลยอ่ะจ้า
มาร่วมงานค่ะเปิดตัวเครื่อง Sylfirm นะคะของ
จ้า
Apex ค่ะ ก็จะบอกว่าใช้เรารู้สึกว่าผิวกระชับขึ้น แล้วก็กระจ่างใสขึ้น
จ้า
ใครหลาย ๆ คนที่อาจจะอยากดูแลตัวเอง หรือว่าอยากดูแลผิวพรรณนะคะ ก็เป็นเครื่องที่จบครบในหนึ่งเดียวเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผิวหรือว่าเรื่องกระชับใบหน้ากระชับเขาเรียกอะไรนะคะ กระชับผิวให้ firm ขึ้นค่ะ
เออไอโฟนเออ
ไม่เคยพลาดเรื่องการดูแลตัวเองเลยเหมือนกัน
มัน
ไม่เคยพลาดแล้วก็ทำตั้งแต่เข้าวงการจนถึงปัจจุบัน <laughs> เราชอบความสวยความงาม
อะฮะ ค่ะ อืม นอกจากเปิดไฟผิวแล้วในฟิลเตอร์เองมันก็ต้องแบบว่าทำให้ตัวจริงมันสวยเหมือนในฟิลเตอร์ด้วยถูกไหม
ใช่เพราะว่าเราอายไงที่แบบว่าเฮ้ยเราจะใช้ฟิลเตอร์ในแอปพลิเคชันต่างๆแต่ของจริงมันไม่ได้มันก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา อะฮะ อืมๆทุกวันนี้เคยถูกทักที่แบบรู้สึก fail ไหมหรือว่าจริงๆมันไม่เคยเลย
เคยทักที่ fail ที่สุดก็คือทำไมตัวจริงสวยกว่าในทีวีอีก
อันนี้
เลิศเลิศเลิศตรงนี้
อันนี้ fail เลย
fail มากแบบเฮ้ยแบบนอยเลยอ่ะ
เออ กลับไปทำตัวเองให้แย่อย่างเงี้ยเหรอ
เราก็เลยบอกว่าก็เราก็แบบต้องดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูว่าในวันแรกที่เราเข้าวงการกับวันเนี้ยเราก็รู้จักความสวยความงามมากขึ้นมันก็มีวิวัฒนาการมากขึ้นที่ทำให้แบบเราแบบสวยได้มากกว่าวันก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อืมๆๆ เป็นนางเอกต้องดูแลหัวจรดเท้าจริงไหมคะทุกอย่าง
จริงค่ะแต่ก่อนก็เท้าอาจจะดูแลไม่ถึงเพราะว่าเหยียบโคลนบ่อยอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็ <laughs> เดี๋ยวนี้แบบอยู่ในเมืองก็เท้าเริ่มสะอาดอะไรเงี้ย
อาๆจริงจริงจังจริงจังจริงจัง
อันนี้เอาจริงจังหรือเอาตลก เอาจริงจังเหรออ่ะก็ต้องดูแลตัวเองตลอดค่ะ
เออๆอะย้อนกลับไปนิดหนึ่งแล้วกันค่ะ14กุมภา
ไหนบอกจริงจังไง
จริงจังแล้วเนี่ย
14 กุมภา
เราย้ายเรื่องแล้วเหรอเราไม่เอา
เปลี่ยนเรื่องได้เลยเออ
โอเคโอเคโอเค
เอาเป็นยังไงบ้างคะ14กุมภาวันแห่งความรักที่ผ่านมา
ก็ดีดีดีค่ะ
ค่ะอันนี้คือเป็นการนัดยังไงคะ
ไม่มีอะไรเลยคือปกติอะวันวาเลนไทน์ก็จะมีแบบถ่ายรูปกันอยู่แล้วแล้วก็ถ่ายรูปกันปกติค่ะ
ค่ะ อะฮะ
ใช่ก็คือเหมือนก็ เราก็คิดว่าเรามากินข้าวถ่ายรูปอะไรเงี้ย
ปกติ
แต่คนมันบอกว่าเป็น
เหมือนพรีเวดดิ้งเออ
พรีเวดดิ้ ง
คือตอนที่เตรียมเสื้อผ้าก็ไม่ได้คิดอะไรจนตอนที่รูปออกมาคือ ลงได้ไปวะ
อา
อะไรเงี้ยคือมันดูพรีเวดไปป้าอะไรอย่างเงี้
เออ
จริงๆมันนัด
ยค่ะ
แต่หลายคนเข้าไปแสดง
ไม่ได้นานเลยค่ะ
หลายคนเข้าไปแสดงความยินดีล่วงหน้าแล้วนะ
ความยินดี
<laughs> มันมีเพื่อนเดี๋ยวที่แซวแต่ว่าแฟนคลับต่างชาติอะก็คือเข้ามาว่าแบบตั้งแต่เมื่อไหร่
เออ
อะไรเงี้ย
แล้วทำไมเราถึงเลือกหยิบชุดนั้นไปคะ
คือหนูซื้อชุดเนี้ยมาพักนึงละแล้วมันก็จะค่อนมันจะเขาเรียกว่าอะไรมันจะเอาละ
อา
เราก็เลยรู้สึกว่าเรายังไม่ได้ถ่ายเลยก็เลยหยิบมาแค่นั้นเองค่ะ
รู้สึกว่าเหมือนเจ้าสาวไหมคะชุดนั้น
รู้สึกซ้อมมากเลยอะ
เอ๊ยได้
หรือเรามี
หรือตอนนี้เราเข้าคอร์สเจ้าสาว
เออเราเข้าคอร์ส
หรือตอน
อยู่
ไปแล้วหรือเรามีเอ๊ะเอ๊ะยังไงไหมอะไรไหม
นี้เราก็
ก็ไม่ได้หมายถึงว่ายังไงนะคะ
เออเรามีแบบเอ๊ะหรืออะไร
เรามีเอะมี
เบอร์เลย
เอ๊ะแบบเอ๊ะจะ
แบบเตรียมพร้อมหรือเปล่า
อ๋อไม่ของจริงก็คือไม่ได้เอ๊ะค่ะ
พร้อมหรือเปล่าอ๋อเหรอ
อ่า
ยังไม่เอ๊ะ
เขามีเปรยๆไหมคะปีนี้ไหมหรือว่ายังไงดี
เออ
เขามีไปไหมก็ยังไม่ได้คุยถึงขั้นนั้นค่ะ
อืม
แต่เราพร้อมตลอดไหมคะถ้าเขาแบบ
เรายังไม่แต่งตัวสวยทุกวันเอา
เซอร์ไพรส์
อ่า
เงี้ยน่าจะอยู่ไกลจากการแต่งตัวสวยทุกวันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่ะแสดงว่านี่เป็นแฟนแล้วเหรอคะ
อืม
ยังจะวนเข้าสถานะ
นี่แหละ
เราว่าข้ามสถานะรู้อีกทีก็คือแต่งงานไปเลยแล้วกันเนาะ
โอ้ เรานี่มาแรง
แล้วจะกดไหมถ้าเกิดเขาไม่ได้แบบบอกเอาไว้ก่อนแล้วเราไม่ได้เตรียมแบบความเต็ม
เออ
หนูว่าถึงเวลาใกล้ๆอ่ะเขาก็คงมีคุยกันแหละอะไรอย่างเงี้ย
ไป
อืม
เนาะเราอาจจะต้องแอบเซอร์ไพรส์ด้วยซ้ำมั้งเรายิ่งฉลาดรวดเร็วอยู่แล้วเขาก็
อ๋อ
อ่า
คงแบบเฮ้ยยังไงอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เรียกว่าตอนนี้อยู่ในโสดโหมดอยู่ในโหมดโสดห้ามจีบเหรอคะ
ไม่มีไม่มี
ไม่โสด
ไม่
อ่ะไม่โสด
ไม่โสดด้วยแต่ก็
ไม่โสดแล้ว
ไม่โสดไม่มีสถานะ
อ่า อ่ะตอนนี้คือรอขอแต่งเลยไหมคะ
โอ้โห
เออ เลย
ยิงแบบ
คือที่เงียบไปคือกลับไปตั้งหลักคำถาม
เออ ถาม
ก็เรื่อยๆเรื่อยๆค่ะก็เป็นอะไรที่ดีในทุกๆวันจริงๆไม่มีแบบไม่มีทะเลาะกันไม่มีอะไรก็เป็นกำลังใจดีๆเป็นที่ปรึกษาที่แบบว่า
เออ
เรา รู้สึกดีใจมากที่มีคนคนนี้อยู่ข้างๆเรา
อืม คุยคนเดียวเลย
คือคนเดียวค่ะ
อืม
เราสวยขนาดนั้นเลยเหรอที่คุย
ชอบ ชอบคนเดียวเลย
ชอบคนเดียว
อืมรักคนเดียวเลย
ผมทองลุกผมทองหล่อไหมครับ
หนักฝั่งเนี้ยหนักฝั่งนี้มากเลยอ่ะ
ลุกผมทองหล่อไหมครับ
ชอบชอบชอบค่ะเป็นคนบอกเขาเองว่าลองไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆอ่ะหน้าเขาว่ามันมีความแบบเป็นลูกครึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยรู้สึกว่า
อืม อืม
เราอยากให้เขาคือเราอยากทำมากแต่เราทำไม่ได้เพราะว่าผู้หญิงเวลาผมมันทำแล้วมันเสียอะไรเงี้ยเราก็เลยไปทางผู้ชายเลยบอกว่าให้ผู้ชายลองทำดูอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ก็ถูกใจเราเลย
ถูกใจ
ถูกใจบอกไปแล้วว่าเธอต้องหัวล้านเพราะว่าเราจะให้เธอทำไปตลอด
หัวเราะ
เราชอบที่เธอจะเป็นผมสีนี้อะไรเงี้ยค่ะ
อื ม
อย่างเนี้ยอันนี้คบกันกี่ปี
ปีแล้วปุ๊บ
เข้ายาวเข้าไปทางนี้เลยเหรอ
มาทางนี้เข้ามาเข้ามา
ฉีกกันเลย
ก็นานนานนานละค่ะนานละค่ะ
เข้าแปดแล้ว
แต่
นับให้เหรอ
เออ เตรียมพร้อมให้เธอตลอดเลย
แสดงว่า
แสดงว่าผ่าน
แสดงว่าเลยอาถรรพ์แล้ว
เออ
เลยอ่ะ
เออ
เราเลยอาถรรพ์มาแล้วนะ
ผ่านเลขเจ็ดมาแล้ว
คือรับส่งกันอย่างนี้เลยเห
เออ
ได้
รอ
ได้
โอ
เลย
เลย
เค
ผ่านเลขเจ็ดมาแล้วแสดงว่าเรียบร้อยไม่มี
ผ่านแล้วค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเรามีกังวลไหมเพราะว่าแน่นอนเลขเจ็ดเพราะมัน
อืม
ไม่หนูว่าไม่กังวลเลยหนูรู้สึกว่าเป็น8
เป็นเลขอาถรรพ์
ปีที่เร็วมาก
เอ้ยเอาละเอาละเอาละ
พร้อมแต่ง
แต่ยังไม่พร้อมแต่งนะคะยังไม่ต้องขอเก็บตังค์ก่อนค่ะ
จริงๆเคยคิดไหมคะว่าอยากแต่งอายุเท่าไหร่
อืม
เออ
มันก็เลื่อนมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมายถึงว่าหนูว่าแบบเหมือนเราก็มีอะไรอยากทำเรื่อยๆเราคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวอีก2
แสดงว่า
ปีจะรวยละใกล้ๆปะโอ้ยยังไม่รวยเลยอ่ะเก็บตังค์ก่อนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
แล้วปุ๊กถามไหมบ้างไหมว่าแบบเขาพร้อมหรือยัง
คือเขาก็เป็นเหมือนกันค่ะเป็น feel แบบอยากทำงานก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ยัง
คือถ้า ถ้ารวยอ่ะน่าจะขอก็ช่วยจ้างงานพี่เขาเยอะๆหน่อย
แล้วรวยนี่คือมันหมายความว่ายังไงในมุมของเรา
มันไม่มีขอบเขต
เออ
มันไม่มีขอบเขตมันเป็นความรู้สึกของเราที่เอาอีกเอาอีกอย่างนี้
อ่าแค่นั้นเลย
แค่นั้นเลย
มีตัวเลขอะไรไหมปุ๊กลุกว่าต้องเท่าไหร่ 100 1,000 10,000 ล้าน
ไม่มีเลยค่ะ หนูว่าตอนนี้มันเป็นช่วงที่เรากำลังอยากจะทำธุรกิจอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยคุณไมค์เองก็อยากเป็นผู้จัดอะไรเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นการเริ่มต้น การทำงานในรูปแบบอื่นที่เรายังอยากลงเวลากับมันอะไรอย่างเงี้ยอยู่ค่ะ
แต่อย่างอายุอย่างเงี้ยเรามีจำกัดไว้ไหมว่าไม่เกินเท่าไหร่
เฮ้ยมาทางนี้แล้วอะมาทางนี้แล้วอะ
นี่นะเธอ
เอออายุ
วนลูปวนลูป
หนูว่าก็คงไม่เกิน40อะไรเงี้ยก็คงได้เห็นหนูใส่ชุดสีขาวเนาะถ้าเขาไม่ขอก็จะขอเอง
อ่า
40มันจะไม่นานไปหรอกมีลงมีลูกยากนะ
โอ้
หนูคิดว่าจะไม่มีค่ะเพราะว่าหนูมีลูกสาวแล้วมีขนชื่อคริสตี้
อ๋อ
ลูกสาวมีขนเธอมันคิดอย่างนี้ไม่ได้นะ
น้อง
ไม่ได้หรอ
เออ
ไม่คิดไปไกลนะ
ต้องพูดไปเลย
ไม่เป็นน้องหมาไง
อ่า
น้องหมา
เออต้องพูดแบบนี้ไปเลย
อันนี้คือได้คุยกับไมค์ไหมว่าเออถ้าเราแต่งจะไม่มี
คือทางเขาเองก็ไม่ได้อยากมีน้องเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะก็เลยไม่ได้มีอะไรต้องรีบใช่ค่ะ
เขาคิดตรงกัน
อันนี้เราตัดสินใจเด็ดขาดแล้วใช่ไหมคะว่ายังไงก็ไม่มีแน่นอนไม่ใจอ่อน
กลัวเปลี่ยนใจเหมือนกันแต่ว่าก็
เราดูนะคน
เหมือนมันก็ถามตัวเองมาทุกๆปีก็รู้สึกแบบเดียวกันอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็อาจจะแบบมีฝากไข่เก็บไว้บ้างหรืออะไรเงี้ยในอนาคตค่ะ
อนาคต
อันนี้ก็คือมีเล็งที่อยากจะฝากไข่ไว้
มีคิดมี
เล็งว่าเพราะว่าเพื่อนบังคับทุกคนเลยว่าเฮ้ยให้ลองให้ลองแบบเก็บไว้เถอะเผื่อวันนึงอยากมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
ถ้าวันหนึ่งอยากมีสักกี่คนคะหรือว่าเป็นแฝดเลย
แฝดเลย
คนเดียวก็ไม่ไหวแล้วปะค่าครองชีพตอนเนี้ยแม่ต้องทำงานหนักมากเลยนะแบบลูกนางนาชาติแบบว่า
แม่ดูคำนวณแล้วอะ
ค่าเทอมค่าเทอม
เออ
โอ้ใช
แม่ดูคำนวณไปไกล
่
คำนวณไปไกลแล้ว
อืม
เพราะช่วงนี้เห็นแบบฟิตด้วยไงเข้าฟิตเนสเข้าเออออกกำลังกายด้วยกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
ยังไงครับเป็นแบบสายแบบ healthy กันไปแล้ว
คือตอนแต่ก่อนอะหนูไม่ออกกำลังกายเลยนอกจากวิ่งแล้วพอเหมือนเราออกแล้วเรารู้สึกว่าเวลาเราใส่เสื้อผ้าแล้วมันสวยขึ้นมันแบบมัน
อ่าฮะ
firm ขึ้นอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยกลายเป็นติดออกแล้วแต่ก่อนจะชวนกันไปว่าเขาบอกว่าเอ้ยเธอไปไหมตอนนี้ก็คือเขาไม่ไปเราก็จะไปอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อ่าฮะ อืมแล้วถ้าเกิดไปต้องจำเป็นต้องไปเป็นคู่ไหมอะมันจะรู้สึกว่า
ไม่เราเน้นถ้า prop เราถึงเราไปได้เลย
หรอ
ใช่
มันต้องมีอะไรบ้าง prop ที่ถึงของเรา
เออ
ก็คือเราต้องเปลี่ยนชุดออกกำลังกายตลอด
อ่า
อ่า
ใส่หนึ่งชุดเนี่ยประมาณ3ครั้งแล้วเราเปลี่ย
ต้องไม่ซ้
อ่า
นคอลเลคชันใหม่เลย
ซึ่งคนเห็นก็ไม่ได้เยอะด้วย
ไม่ได้เยอะเพราะว่ายิมก็ไม่ค่อยมีคนแต่ว่า
เออ เพราะว่า
เราเน้นภูมิใจในตัวเราคือมันเป็นแบบเฮ้ยวันนี้ชุดใหม่ว่ะแกอะไรอย่าง
อ่า
ำ
เงี้ย
แล้วก็ถ่ายรูปลงโซเชียล
อืม
ใช่ เน้นคอนเทนต์ไม่เน้นออกจริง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 
อ่า
แล้วเวลาถ่ายไปเขาถอดเสื้อเราไม่ห่วง
ครับ
เออ
เวลาที่ลงไป
เรา อยากบอกเขาว่าช่วยถอดทุกชุดได้ไหมพี่ๆรออยู่
ล่าสุดก็ถอดโชว์หุ่นในไอจีไปละ
เลิศ
ตกใจเหมือนกันอันนั้นคือหนูไม่ได้รู้เลยว่าเขาลงแล้วเข้าไปถึงก็หนูไปเมนว่าโฮสเปรโกซิโกอย่างนี้เลยอ่ะ
เออส่วนตัวก็ชอบ
ก็ชอบหนูรู้ว่าพี่ๆชอบหนูก็เป็นกระบอกเสียงให้
เออ
ไม่จร
ไปิเต็มตอนนี้
ง
ไม่จริง
คือมันไม่ใช่คำว่าห่วงอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่เลยพี่ชิวๆเราทำงานตรงนี้เราก็รู้ว่าแบบ มันก็ให้พี่ได้อิ่มกันบ้างอะเนาะ
อืม
ให้พี่ได้อิ่ม
ไปถึงข้าว
หมายถึงว่าอิ่มแบบอกใจอิ่มใจ
อิ่มตา
แล้วคือเวลาเขาถ่ายเขาต้องขอเราก่อนไหมเขาว่าเขาจะมีการ
ไม่เลยค่ะ
ไม่จำเป็นเลยเหมือนกันเราก็เซอร์ไพรส์ไปพร้อมๆกันเหมือนกัน
ไม่มีเลย เราอะอยากบอกเขาว่าช่วยถอดอีกได้ไหมอย่างเงี้ย
อ่า
เขาบอกพอแล้วพอแล้วเยอะไปแล้วช่วงนี้เยอะไปแล้วอะไรเงี้ยเราจริตกระเทยไงเราเป็น
ไม่เยอะ
feel แบบ อ๋อได้อีกเหรอ
ไม่ ให้คนนั้นเขาจะได้เซอร์ไพรส์
ยังแสดงว่าตอนชุดว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยเราก็เป็นคนถ่ายให้บอกให้ลงเลย
ก็สมมติเวลาเราไปทริปด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะก็ผัดกันถ่ายจับเข้าคู่หนูคู่พี่อ้ำพี่อ้ำถ่ายให้หนูหนูถ่ายให้พี่อ้ำถ่ายให้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แล้วแต่อะไรเงี้ยค่ะ
อืมอ่ะพูดถึงพี่อ้ำแล้ว
เออ
ช่วงนี้พี่อ้ำเขารับดอกไม้บ่อยเหมือนกันนะคะ
หรอ
เออในฐานะเพื่อนในฐานะแบบเป็นน้องอย่างเงี้ย
ใครอ่ะ
อ้าวก็พี่อ้ำไงเธอ
ยังไง
หมายถึงว่าพี่อ้ำได้ดอกไม้จากใครหรอ
งานแต่
งานแต่งไง
แต่งไง
งงาน
อ๋
ปุ๊บ
แต่ง
แต่งได้
อ่า
อ
ฉ่ำตอนเนี้ย
เราเป็นไงบ้างคะอยากให้พี่สาวคนนี้เป็นฝั่งเป็นฝาบ้างหรือยัง
ได้ช่ำ หนูอ่ะแอบรู้สึกว่า ความสวยของเขาอะแล้วความรวยเขาเนาะความดังเขาอะมันก็หา
อ่าฮะ อ่าฮะ
คนจับตาต้องใจแบบว่ายากแต่
อ่าเคียงคู่ยาก
หนูก็บอกพี่ว่าต้องบินไปดูไบเลย
เอาเหรอ
เศรษฐีน้ำมันไปเลย
เวนั้นเลย
เออบิน บินไปบินมาต้องได้แต่บนเครื่องอะ
เออเหรอ
ใช่
<laughs> แล้วเขา
ก็เรารวยเราก็บินได้อยู่แล้วไงเราก็นั่ง first class first class ตลอดที่นั่งเราก็หันซ้ายหันขวาไปดิ
อ่า เขา
ใครมาคนเดียวเราก็ยื่นใบปลิวเลย
เหรอ
แบบนี้กับ
เรามีครบทุกอย่างเราเป็นซุปตาจากประเทศไทย1 2 3 4
พี่อ้ำดูสนใจโปรแกรมนี้ของเราไหมคะ
เขามีคิดนะมีคิด
อ่า
เขาแบบเออก็น่าคิดนะ
อืมให้เราคิดเหรอ
ไม่แต่หนูรู้สึกจริงๆหนูรู้สึกว่าเฮ้ยคือความแบบ perfect ของเขาอะคือแบบ
อืม
มันคนไทยก็ ถ้ามีก็ยื่นใบสมัครมาเหอะนะ
อืม
แต่เขาบอกว่าปีนี้เขาจะมีแฟน
จริงเหรอ
หมอช้างก็ทักเขานะปีนี้ว่าเขาจะมีแฟน
หมอช้างไม่
ก็ต้องยื่นใบสมัครมาให้เพื่อนๆด้วยเนาะ
เราแอบเห็นบ้างไหมคะ
เออ
ไม่มีไม่หนูไม่รู้เลยค่ะ
เขาไม่มีมากระซิบเราบ้างเหรอว่าเอ้ยแบบ
ไม่มีเลย
หรือเราเห็นเขาไปกับใครเป็นพิเศษไหม
ไม่เลยค่ะ แอบสืบเหรอ
เพราะว่าแบบว่าช่วงนี้เวลาใครอยู่ใกล้เขาก็จะตกเป็นข่าวไงว่าเอ๊ะยังไง
หนูว่ามันเป็นเรื่องปกติที่เขาเป็นคนที่คนรักแล้วคนก็แบบอยากรู้ว่าเขาแบบเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็คือหนูว่ามันไม่แปลกที่คนจะอยากรู้ว่าแบบคือทุกคนก็เป็นกำลังใจให้พี่อ้ำในทุกๆเรื่องรวมถึงเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมแต่เราไปไหนมาไหนเรายังไม่ได้เห็นว่ามีคนไหนที่พิเศษ
พิเศษ
อาสืบอาสืบอาสืบ
ไม่ได้สืบไม่ได้ถามเฉยๆเลย
อ๋อถามเฉย
เออ
ไม่ยังไม่มียังไม่มีค่ะ
ยังไม่มีเขายังโสดอยู่
ยังไม่มี เขายังโสดอยู่
รอบินไปดูไบ
อ่า
แต่เขาต้องบินไปดูไบ
หรอ
ปุ๊กลุกคะขออนุญาตช่วงนี้กระแสโลกสองใบค่อนข้างเยอะเหมือนกันถ้าเราเจอกับตัวเองเราจะเป็นยังไง
มาแรง
เธอต้องตายเท่านั้น
ไม่พูดพร่ำทำเพลงใช่ไหม
หนูคงร้องไห้แต่หนูก็คงแบบว่าจากไปแบบสวยๆก็คงไม่ได้ให้โอกาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆถ้าเราตอบได้เลย
จากไปแบบสวยๆ
บ้าเปล่าโลกมันจะมีสองใบได้ไง
ใบเดียวก็พอแล้วก็เหนื่อย
ถ้าเธอมีสองใบเธอบินไปดาวอังคารเลยค่ะ
เคยบอกกับเขาไหมเคยบอก
บอกตลอดเธอถ้าอย่างนั้นเธอไปใช้ชีวิตบนดาวเสาร์ป่ะ
แล้วเขาว่าไงคะ
เขาบอกว่าโอ๊ยนางก็ไม่ได้เห็นด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
โอเคนะ
คือ แสดงว่าเราไม่โอเคเลยกับการที่แบบ
แบบนี้สองใบ
ไม่โอเคสิเธอทำใช่ไหม
สามใบ
เธอดูไม่ชอบความคิดเห็นนี้อ่ะ
สามใบ
<laughs> ห้าเลยเหรอเธอมีโลกห้าใบเลยเหรอ
ห้าใบ โอเค
อ่ะโอเค
โอเค
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ดูนอน
ะ
ขอบคุณ
สาว
มาเต็ม
ค่ะนอน